เพราะเขามาเวลาเข้ามาแล้วค่ะ ร้านเตนมกาแฟ
ครับตอนนี้แม่แต๋งก็มาแล้วนะครับ มาเก็บบรรยากาศให้ชมต่อ
มีในปั๊มค่ะแต่จะไม่เป็นอเมซอนนะคะ
สวัสดีครับ
เป็น Amazing ค่ะ Amazing มีกาแฟไม่ใช่อเมซอน เป็นกาแฟ Amazing ไม่ได้เป็นกาแฟขี้ชะมดนะคะ ไม่เคยกินบอก ไม่ซิมบอก กาแฟขี้ชะมดอะ เอาเข้ามาแพงอยู่ด้วยล่ะ แพง
ไปโต๊ะ23กุ้ง1.4ได้ยังคะ
ใช่ไหม มาใช่ไหม ขนาดกินสตาร์บัคก็ยังเป็นแบบว่า ยังไข่แดงเลยของแรงหนึ่ง
เรียกหรือว่ายังไงคะยังเรียก24อยู่เลยทำได้แค่คิวที่13ลูกค้าคิวที่เท่าไหร่คะ38ลูกค้าไปขึ้นเขาคิชกูฏก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยลงมา38อีกสักประมาณ เกือบชั่วโมง40นาทีค่อยกลับนะคะ หรือว่า อาจจะไวกว่านั้นนะคะลูกค้า
38ขึ้นเขาคิชกูฏ80ก็ต้องไปที่เขาเอเวอเรสต์แล้ว
ปลาร้าน้อย
ปลาร้าน้อย
บัตรคิวที่24เอ้ย25ครับ
เอ้ยด้วยนะ
25ยังอยู่ไหมครับ บัตรคิวที่25ครับ26ครับ
พี่แต๋งลดโทนอีฟ no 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 เปิดหอน อีฟบีบเสียงตัวเองเอา บัตรคิวที่ บีบเอาเอง อย่างนั้นแหละ
บัตรคิวที่25ยังอยู่ไหมครับ25 26ครับ26ยังอยู่ไหมครับ26บัตรคิวที่27ครับ มากี่คนครับ4
วุ่นวายกับเขาอีกมากี่คน
นี้เลยครับ
โน้ตทำงานอยู่ลำโพงอยู่ระยองอยู่ไม่กลับ วิ่ง 3-4 งานวันนี้ เป็นหนี้เยอะ
เวลาว่างเยอะ
เวลาว่างมาก
เป็นคนที่มีชีวิตที่แบบ เวลาว่างเยอะ
ชิวมาก
บัตรคิวที่28ครับทางนี้เลยครับ
19เอง
23นะคะขอบคุณค่ะแอนเวอร์ พี่อยู่แถวไหนคะ
ชลบุรีครับ
อันนี้มาจากชลบุรีเหรอคะ
ครับผม
เป็น channel ของ
บัตรคิวที่29ครับ
วันอาทิตย์แล้วเขาไม่กล้าถ่าย
29ยังอยู่ไหมครับ29
ใช่ไหมคะทำไมไม่มีเลยมาได้
คือเห็นไม่มีใครถ่ายก็เลยเกรงใจ
รู้สึกว่าอะไรนะเป็นอะไรนะ channel เล็กๆของตัวโตๆอะไรสักอย่างที่พี่พูดใช่ไหม ถ่ายได้พี่ไม่มีปัญหา
ครับ ผมเป็นคนขี้เกรงใจ คือไม่เห็นมีใครถ่ายก็เลยว่าเฮ้ย
เป็น
ห้ามถ่ายหรือเปล่า
พี่มาแอบอยู่มุมนู้นใช่ไหม
ใช่
เหมือนแบบประมาณว่าแอบชอบ
บัตรคิวที่ 29 ครับ
ใครสักคนหนึ่งแอบซูมถ่ายพวกเราอยู่อะไรอย่างเงี้ยพี่ชอบใครพี่พูดมา
29 ยังอยู่ไหมครับ
มันเหมือนเสียงไม่ชัด
ชอบใครไม่ได้ครับเพราะมีเมียแล้ว
บัตรคิวที่ 29ยังอยู่ไหมครับ
แม่ต้องเกรงใจลูกสาวที่เขามาช่วยถ่ายด้วยนะ
บัตรคิวที่ 30ครับ
เหรอ เนี่ยมันหอนเห็นไหมอีฟ
บัตรคิวที่30ยังอยู่ไหมครับ
หนูหันทางนี้อย่าหันไปทางลำโพงตัวเอง
31 ครับ
อีฟอย่าอีฟอีฟครับอีฟอีฟจับไมค์จับที่ไมค์อย่าจับใช่ ก็ชิดปากอย่าไปหุ้มมัน
ไม่จริงๆมันไม่เบาเลยนะแต่เวลา เออจ้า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 เบา
แต่อย่าหุ้มหัวค่ะเดี๋ยวมันจะหอน เอาเข้าค่ะ
อย่าหุ้มหัวนะเดี๋ยวมันจะไม่สะอาด เปิดหัวออกอีฟ
กำลังคิดอยู่ ไม่รับปากติ๊กไว้ก่อนได้ไหมอะคะ ติ๊กอยากถึงไว้ก่อน
บัตรคิวที่
เอาทำไมคุณไม่หัวเราะ
30 ครับ
ก็อย่าหุ้มหัว
30ยังอยู่ไหมครับ
เอามือห่อหุ้ม
31 ครับ
ที่ไปไหนอะ นัวดากเนี่ย
32ครับบัตรคิวที่ 32
เสียงมันแตก
ยำเว่อร์ๆครับ
33ครับบัตรคิวที่33ยังอยู่ไหมครับ33
ไปแล้ว
งงว่าเวลาถือไมค์ทำไมต้องถือแบบ
34 ครับ
ไว้เอง
ก็นี่ไงก็ถือมาถือเหล้าอยู่อันก็ร้องอ่ะ
บัตรคิวที่ 34ยังอยู่ไหมครับ34
นางเป็นมา
35 ครับ
อะไรอย่างนี้ไง วุ่นวายใจอ่ะตะโกนหน่อยได้ไหมอีฟ มันมีไวเลสอีกตัวหนึ่งป้า3 4 6 7
เออให้นางใช้อย่างนั้นเลย
ให้นางใช้ของคนเดียวอ่ะ
เออ
เอาที่นางสบายใจ อันนี้กลับบ้านปลาร้านวมไอ้ปลาร้าน้อยเหมือนกันไหม
เออเออ ไหนคะ
คุณบีรุสเนี่ย เอาโนของดุดดิวกับบ้านแม่ทำไม่เฉยเลยอ่ะ
บัตรคิวที่36ครับ36ยังอยู่ไหมครับ36 37ครับบัตรคิวที่37
วันนี้บินไม่ค่อยจุกบินที่ร้านอะ
38ครับ
มีไม่ค่อยจุกแต่ออเดอร์จุกแล้วนะจ๊ะ
จุกแล้ว
อีโพสหน้าเพจให้หน่อยค่ะ ขณะนี้
เอาฟัง19จบ
เอาทำที่บ้านเลยนะ
ได้
ทำไปแล้วสองนะเอาไปนี่อยู่นี่นะหลบนะ
หลบนะ หลบนี่คือหลบจุกหรืออะไร
หลบออกหลบออก
อ๋อนึกว่าหลบจุก
ไม่ได้หลบเอานี่ไปทำไปแล้วสองแล้วล้า
ล้านะไข่แดงก็ล้าถูกปะ
ยะ ใช่ทำล้าไปแล้ว
งั้นหนูทำร้ายอีกหนึ่งแล้วก็ไม่ล้าอีกหนึ่ง
ไม่เอาปูดำเปรี้ยวๆสุดๆเออเอาหมูยอมา ไม่เอาปูดำเปรี้ยวๆสุกๆอันไหนอะสุกๆอะคืออะไรอะ
ก็จะรู้คนดูแต่ถ้าเกิดเป็นร้านดัง
อ๋อโอเคแล้วหมูยอ
อันนี้ชอบเยอะไป ถ้าเกิดเป็นแบบว่าชอบใหญ่ๆโตๆเนี่ย บางคนเป็นพันและ2,000
บัตรคิวที่39 ครับ
เสียงใครอ่ะ
39ยังอยู่ไหมครับ
เออ
เสียงใครอ่ะ
39
ใคร
เสียงแม่เหรอ
เปล่าไม่
ไม่ใช่นะ
บัตร
เหมือนนะ
แม่
คิวที่40ครับ
รอบหน้าขอแบบนี้ตลอดได้ไหมคะ
เอ้ยมี
ขอลูกค้าขอเปรี้ยวๆสุกๆช่วงหน้าร้อนลูกงดทานเปรี้ยวกันนะลูกค้าเดี๋ยวจะเป็นลมกันนะความดันจะขึ้นจะกินเปรี้ยวมากอ่ะ
จริงเหรอคะ
<laughs> เปล่าค่ะมะนาวมันขึ้น <laughs> ความดันแม่ค้าจะขึ้น ความดันแม่ค้าจะขึ้น
วันไหนที่คนไม่เยอะเข้าวันเสาร์บ้าง แอนแนะนำให้เป็นวันอังคารวันพุธนะคะ คิดว่านะคะ
ถูกค้างกันกับพุทธ เราร้านเรานั่งตกยุงเลยค่ะ4 ทุ่มยังคิวที่17อยู่เลย
แต่ถ้าเกิดวันเสาร์นี่ มาก็ดีค่ะ จะได้สนุก
อะไรนะ อีกทีสิ
จะได้รู้สึกอบอุ่นนะคะ
ได้ค่ะเดี๋ยวเราจะเชิญยูทูบเบอร์มาทุกคนแล้ว
มากันเยอะ
บอกให้ทุกคนหยุดถ่ายและเราช่วยเราทำงาน
สาแก่ใจอีช้อยนัก ให้ลูกค้าชิมนะถ้าถามว่าสาแก่ใจไหมครับพี่เขาฝากถาม เปรี้ยวๆไปโต๊ะ14ถามว่าคุณปุ๊กกี้ครับรบกวนชิมให้หน่อยครับสาแก่ใจไหมครับ
อ๋อที่ร้านใช้มะนาวสด 100%ค่ะคั้นเองที่ร้านนะคะคั้นหลังร้าน คั้นเสร็จปุ๊บก็มาเติมปั๊บนะคะไม่มีค้างค้างคืนแล้วก็ไม่มีมะนาวขวดค่ะ เราเน้นคุณภาพนะคะ
เลิศ ไม่มีค้างคืนแน่นอนค่ะเพราะทุกวันนี้ยังวิ่งซื้อมะนาวไปยังไม่ทัน
ค้างปี
อันนี้ก็เปรี้ยวๆสุกเหมือนกันเอ๊
บอกว่าได้ครับ
เปรี้ยวไหมคะโอเคไหม ขอบคุณค่ะ ลูกค้าบอกอร่อย เชี่ยล้างให้หน่อยค่ะมันเลอะ อันนี้ไม่ปลาร้า
ก็กำลังยำปูม้าสุกนะคะ
ฟ้องตอนนี้คิวที่เท่าไหร่แล้วลูก แซงกลับบ้านเยอะใช่ไหมคะวันนี้ ใช่เพราะถ้าออเดอร์ล้นขนาดนี้กลับบ้านคือจุก อีฟครับ อีฟครับถามอีฟนิดเดียว อันนี้กับอันนี้คือของอีฟกับของโป้งถูกไหม
ใช่
และโอเคแล้วอันหลัง
บางอัน ที่เขียนเต็มก็คือรวมไว้แล้ว
เต็มรวมไปแล้วคืออะไรอะคะ เอารวมเวอร์ขึ้นไปรวมแล้วใช่ไหม จัดให้สองเหรอสอง คือเอาอันนี้คือ cover เนี่ยเอาขึ้นไปรับตรงนี้อย่างหรือเวอร์เวอร์อยู่ของเวอร์มัน โอเค ยังไม่ได้ไปแยกกุ้งแยกกุ้งใช่ไหม ใช่ค่ะขอบคุณค่ะอีฟ
เดี๋ยวนะอีกทีนึงแต่มีเวอร์หนึ่งตอนนี้อันนั้นคือครบแล้ว
แต่ไม่เป็นไรเมื่อกี้แม่เนี่ยครบแล้ว ถ้าการเช็คสต็อกผิดพลาด ไม่ผิดพลาดมันก็จะนั่นแหละมันก็ จะผิดพลาด
เออ โง่
เอามานี่เอาเวอร์ไป อ่ะเดี๋ยวโรยนิดนึง โรยนิดนึงแล้วก็ไปโต๊ะ14หลบจุก สั่งอันนี้แล้วนะคะ
ครับเดี๋ยวนั่งรอตรงนี้เลย
มาดูค่ะ
โอเคจะขอพักเครื่องก่อนนะครับ